บ้านแปลงมุมสวนเยอะครัวกว้าง ในราคาสุดคุ้มเพียงแค่ สองจุดสี่ห้า ล้านบาท กับแบบบ้าน Gold Tulip X Plus โซนท่ารั้วดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง พื้นที่จอดรถค่ะ จะสวยและคุ้มค่าแค่ไหนไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นอยู่ที่ชุมชนไซเนเจอร์ สาม ท่ารั้วอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เฟิร์นจะพามาดูบ้านหลังนี้นะคะ ที่มีรหัสแปลงชื่อว่าไซเนเจอร์ สาม แปลงที่ สิบแปด กับแบบบ้าน Gold Tulip X Plus นะคะ ที่มีฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง พื้นที่จอดรถนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าหลังนี้มีขนาดที่ดินอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ อยู่ห่างจากตลาดท่ารั้วเนี่ยเพียงแค่ สามจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัลเนี่ยเพียงแค่ เก้าจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นใกล้ๆเลย ถ้าเกิดว่าใครทำงานแถวเซ็นทรัลเฟสเนี่ยเฟิร์นก็จะแนะนำหลังนี้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ตรงนี้ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนปริ้นนะคะ ฝั่งประถมหรือว่าโรงเรียนดาราเนี่ยห่างเพียงแค่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะ เออแต่ว่าก่อนหน้านี้เฟิร์นเคยทำคลิปนะที่จำลองเหตุการณ์นะคะ พาลูกเนี่ยไปส่งที่โรงเรียนเนาะจากพื้นที่ตรงนี้นะคะ เดินทางไปยังโรงเรียนปริ้นเนี่ยก็ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรนะ แต่ว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพจราจรนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าเอ้ยตอนเช้าเนี่ยจะต้องเผื่อเวลาแค่ไหนสถานการณ์จราจรเป็นแบบไหนก็สามารถไปดูคลิปเต็มนะ ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งลิงก์นะคะ หรือว่า ข้อมูลเนี่ยไว้ใน description หรือว่าใต้เมนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปรับชมเพิ่มเติมได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเฟิร์นเนี่ยจะพามาดูในส่วนของโรงจอดรถกันเลยค่ะ ตามมาเลย ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าโรงจอดรถของเราเนาะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ก็คือจอดรถได้สองคันเฟิร์นก็จอดให้ดูแล้วเป็นทรายล้างนะคะ แบ่งเป็นสี two-tone แบบนี้เนี่ยมีสเต็ปเบรกล้อให้นะคะ นี่แล้วตรงนี้เฟิร์นอยากจะนำเสนอมาก ก็คือมันยังมีพื้นที่บริเวณตรงนี้อีกนะคะ อาจจะซื้อเป็น ตู้วางรองเท้ามาวางตรงนี้หรือว่าจะซื้อโต๊ะมานั่งตรงนี้ก็สามารถทำได้นะคะหรือว่าใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่กินหมูกระทะตอนเย็นก็ได้นะก็จะเป็นพื้นที่ยาวตรงนี้อันนี้ก็เป็นพื้นที่เตรียมของอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะและที่สำคัญนะหลังเนี้ยเป็นแปลงมุมนะที่มีพื้นที่สวนนะไม่ว่าจะเป็นสวนด้านหน้าสวนด้านข้างแต่ว่าเดี๋ยวเฟิร์นเนี่ยจะพาไปดูในส่วนของสวนด้านหน้ากันก่อนนะคะตามมาเลย ตรงนี้นะคะเขาก็มีการจัดสวนให้เรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะมีการตกแต่งแบบเล็กๆน้อยๆมีแผ่นทางเดินโรยหินนะคะมีไม้ประดับเนาะและนอกจากนั้นนะคะเรายังมีไม้รั้วให้นะยังเป็นไทรเกาหลีเหมือนเดิมนะคะการตกแต่งพื้นที่สวนเนี่ยด้านหน้านะคะก็จะเป็นการตกแต่งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะและที่สำคัญหลังนี้นะคะที่เฟิร์นบอกไปทางด้านต้นคลิปว่าหลังนี้เรามีพื้นที่สวนเยอะใช่ไหมคะจะมีพื้นที่ด้านข้างอีกแต่ว่าเดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูหลังจากเข้าไปดูในบ้านเสร็จนะคะตอนนี้เราเข้าไปดูในบ้านกันก่อนเลยดีกว่าค่ะไปกัน เข้ามานะคะเราก็จะเจอกับโถงค่ะจะเห็นได้ว่าโถงของเราเนี่ยกว้างมากๆนะคะเป็นแนวยาวเข้ามาแบบนี้ต่อไปยังห้องครัวเลยนะคะมีขนาดกว่า หกจุดสาม คูณ สามจุดเจ็ด เมตรเลยทีเดียวนะคะด้านหน้านะคะจะเป็นในส่วนของ living zone นะคะแล้วก็ฝั่งที่เฟิร์นยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ dining วางโต๊ะกินข้าวหรือว่าพื้นที่ตรงนี้จะเรียกว่า entertainment zone เป็นโซนที่ทุกคนเนี่ยมาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะก่อนที่เราจะแยกย้ายเข้าห้องใครห้องมันเลยก็ว่าได้เนาะบ้านของเรานะคะจากพื้นถึงเพดานเนี่ย มีความสูงเนี่ยถึงกว่า สองจุดเก้า เมตรเลยทีเดียวนะคะจะทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งเย็นสบายมากๆเลยอ่าแล้วก็เมื่อกี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยที่เฟิร์นเปิดประตูเข้าบ้านมาจะเห็นได้ว่าเรามีผ้าม่านให้ทั้งหลังนะคะแถมฟรีให้เลยซึ่งเป็นผ้าม่านที่เรามีให้ทั้งผ้าม่านโปร่งแล้วก็ผ้าม่านทึบค่ะถือว่าดีมากๆเลยใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเฟิร์นเนี่ยจะพาไปดูในส่วนของห้องนอนห้อง Master Bedroom หรือว่าห้องนอนหนึ่งกันก่อนนะคะแต่ว่าดีไซน์ของห้องนอนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าไม่เหมือนหลังไหนเลยเป็นยังไงไปดูกันค่ะ มาดูในส่วนของห้องนอนหนึ่งหรือว่าห้อง Master Bedroom กันก่อนเลยค่ะเข้ามาห้องนี้ก็เย็นมากๆเลยนะคะเพราะว่าห้องนี้เราแถมฟรีแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ถือว่าดีมากๆเนาะในส่วนของของแถมนะคะแล้วเมื่อกี้เฟิร์นบอกไปนะคะว่า ห้องนอนห้อง master เนี่ยดีไซน์ไม่เหมือนกับหลังอื่นๆเนาะหลายๆคนหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ QDHouse จะรู้ได้เลยว่าห้อง Master Bedroom ของ QDHouse ทุกหลังเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้านะคะแต่ว่าหลังเนี่ยดีไซน์หรือว่าออกแบบให้อยู่ด้านหลังค่ะถือว่าแปลกมากๆเลยใช่ไหมคะเคยมีลูกค้านะคะที่เขาเนี่ยมาเยี่ยมชมกับเฟิร์นนะแล้วเขาถามว่าเอ้ยมันไม่มีห้อง Master Bedroom ที่อยู่บริเวณด้านหลังบ้างหรอเพราะว่าลูกค้าบางคนเขาก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวมากๆอยากให้ห้อง master หรือว่าห้องที่เขาอยู่เนี่ยอยู่บริเวณด้านหลังนะคะซึ่งห้องเนี้ยก็กว้างมากๆเลยนะคะวางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้แบบสบายๆเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูในส่วนของห้องน้ำในตัวของห้อง master bedroom กันต่อเลยค่ะตามมาเลย ต้องบอกว่าห้องน้ำของเรานะคะก็ดีไซน์สวยมากๆเลยเนาะอย่างที่เฟิร์นเคยบอกไปหลายๆคลิปนะคะทุกคนจะรู้ว่าบ้านของ QDHouse ของเราเนี่ยห้องน้ำเนี่ยจะแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนโดยมีกระจก temper แล้วก็พื้นต่างระดับนะคะถ้าเกิดว่าเราอาบน้ำในโซนเปียกเนี่ยเรามันก็จะไม่กระเด็นไปในส่วนของโซนแห้งใช่ไหมคะและที่สำคัญเนี่ยในส่วนของกระเบื้องผนัง rain shower นะต้องบอกว่าหลังเนี้ยใช้กระเบื้องเนี่ยที่ค่อนข้างจะเป็นเกรดดีนะเกรดเดียวกับบ้านทรงคลาสสิกเลยก็ว่าได้นะคะก็คือกระเบื้อง rain shower เนี่ยสื่อแบบว่าเป็นสีขาวแบบนี้หรูหรามากๆเลยแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะโอเคแล้วก็ต้องบอกว่าห้องน้ำในตัวเราจะมีในส่วนของ rain shower มีฝักบัวนะคะและเรามีแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งตัวตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของโซนแห้งกันต่อนะคะในส่วนของโซนแห้งเนี่ยก็มีอ่าอ่างล้างหน้านะคะมีโถสุขภัณฑ์ต้องบอกว่าเราใช้วัสดุเกรดดีจริงๆนะคะของ American Standard นะสำหรับหลังนี้แล้วก็กระจกเนี่ยก็เป็นกระจกบานยาวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางของได้และที่สำคัญเนี่ยเราก็ยังมีปลั๊กในห้องน้ำให้อีกนะถือว่าออกแบบหรือว่าดีไซน์เนี่ยลงตัวมากๆคุ้มค่าคุ้มราคาในทุกตารางนิ้วเลยก็ว่าได้ค่ะโอเคเดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูในส่วนของโซนถัดไปกันเลยค่ะไปกัน ไปดูในส่วนของห้องนอนสองกันต่อเลยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปห้องนอนห้องที่สองนะคะจะเห็นได้ว่าเราผ่านห้องน้ำสองนะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะพาเข้าไปดูนิดนึงเนาะต้องบอกว่าฟังก์ชันทุกอย่างนะคะหรือว่าแม้แต่กระเบื้องผนัง rain shower เนี่ยก็เหมือนกับห้องน้ำในตัวห้อง master bedroom ทุกอย่างหรือว่าห้องน้ำหนึ่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกฟังก์ชันโถสุขภัณฑ์พวกยี่ห้อเนี่ยเราก็ใช้เหมือนกันเลยนะคะโอเคไปดูห้องนอนสองกันดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าห้องนอนสองห้องนี้นะคะ กว้างมาก กว้างแบบมากๆเลย อยู่บริเวณทางด้านหน้าบ้านนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยตกแต่งสวนให้มองออกไปนะคะ ก็จะได้ garden view หรือว่าสวนหน้าบ้านนั่นเองนะคะ ถือว่าดีมากๆเนาะเราเปิดม่านอย่างเงี้ยก็ชมวิวด้านนอกได้นะคะเราก็มีช่องแสงให้สองจุดด้วยกัน แล้วก็ช่องแสงของเราเนี่ยค่อนข้างจะยาวนะทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งมากๆสำหรับห้องนี้นะคะเฟิร์นคิดว่าห้องนี้สามารถวางเตียงได้หกฟุตเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมันแบบกว้างมากจริงๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งเชื่อว่ากว้างขนาดไหนก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมกันก่อนแล้วค่อยมาพูดว่าเอ้ยมันกว้างจริงไหม หลายๆคนก็เคยบอกนะว่าเอ้ยดูในกล้องเนี่ยมันดูเหมือนจะแคบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาเยี่ยมชมดูของจริงเนี่ยต้องบอกว่ากว้างมากๆเลย แล้วก็ห้องนี้ก็มีช่องแสงสองจุดด้วยกันนะ แล้วก็จุดปลั๊กนะคะสำหรับห้องนี้เราก็มีจุดปลั๊กสองจุดเนาะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็มีจุดสำหรับเตรียมติดตั้งทีวีนะเผื่อบางคนอยากแบบติดตั้งทีวีเพื่อที่เราจะดูทีวีไปด้วยนอนไปด้วยก็ได้นะคะ ถือว่าฟังก์ชันดีมากๆเลยเออและอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้นะคะเฟิร์นลืมพูดไปเนาะต้องบอกว่าหลายๆคนหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเห็นได้ว่ากระเบื้องพื้นของเรานะคะ สวยมากๆเลย ต้องบอกว่าหลังเนี้ยเราดีไซน์หรือว่าออกแบบเนี่ยให้คุ้มค่าคุ้มราคาในทุกตารางนิ้ว กระเบื้องแบบนี้จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูสวยมีความเป็นคลาสสิกขึ้นนะะถึงจะไม่ใช่ บ้านที่เป็นคลาสสิกใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็จะดูความหรูหราหรือว่า mini luxury ขึ้นนิดนึงนะคะ ตัวบ้านของเราก็จะดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น โอเค เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูในส่วนของห้องนอนห้องที่สามซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ ไปกันเลย มาดูในส่วนของห้องนอนห้องที่สามกันต่อค่ะ ต้องบอกว่าห้องนี้ดีไซน์หรือว่าออกแบบเนี่ยดีมากๆเลยดียังไง มาดูตรงบริเวณช่องแสงสองจุดบริเวณตรงนี้กันค่ะ จะเห็นได้ว่ากระจกของเรานะคะจะเป็นกระจกบานยาว ถามว่าทำไมต้องออกแบบแบบนี้ คนออกแบบหรือว่าดีไซน์เนี่ยอยากให้คนที่อยู่ห้องนี้นะคะ สามารถ take view ออกไปด้านนอก ก็คือเดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูบริเวณด้านข้างบ้านนะ ถ้าเกิดว่ามีการแต่งสวนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการ take view นะ แต่ว่าถ้าเป็นเฟิร์นนะคะ เฟิร์นอาจจะใช้ห้องนี้เป็นห้องทำงานเลยนะคะ ถือว่า สามารถมองออกไปด้านนอกได้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกหัวแล่นนะ เวลาเราคิดหรือว่าเป็น ลูกค้าอาจจะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ต้องใช้ความคิดใช่ไหมคะ อาจจะต้องแบบดูวิวดูอะไรถึงจะคิดออกอันเนี้ยก็เหมาะมากๆ หรือว่าจะใช้ห้องเนี้ยเป็นห้องนอนลูกห้องเก็บของห้องไลฟ์สดก็ได้นะคะ ถือว่าวิวดีมากๆ แล้วเราก็ยังมีช่องแสงแบบบานใหญ่แบบนี้ด้วยนะคะ ห้องเนี้ยก็คือรับแสงแบบเต็มๆเลยค่ะ ถือว่าดีมากๆ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะพาไปดูในส่วนของสวนข้างบ้านนะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูในส่วนของห้องครัวกันก่อนนะคะ เกือบลืมไปเลย โอเค เดี๋ยวตามไปดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวเรากว้างมากๆเลย ค่ะระหว่างห้องโถงกับห้องครัวนะคะก็จะมีประตูสไลด์เปิดปิดแบบนี้นะคะเพื่อลดเสียงลดกลิ่นเนาะแล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะจะเป็นกระจกสีเขียวตัดแสงให้แบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราทำอาหารอยู่ในห้องครัวก็ปิดประตูตรงนี้ไว้เพื่อที่เราจะไม่รบกวนกับคนที่อยู่ในบ้านค่ะมาดูในส่วนของห้องครัวกันต่อนะคะจะเห็นได้ว่าเคาน์เตอร์ครัวเราเป็นเคาน์เตอร์ครัวยาวแบบนี้นะซึ่งมีพื้นที่เยอะมากๆนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบทำอาหารชอบทำขนมเนี่ยก็คือมีพื้นที่สำหรับวางของเนี่ยเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นตรงที่เฟิร์นยืนอยู่เนาะตรงกลางและตรงซิงค์ตรงนู้นอีกนะคะต้องบอกว่าฟังก์ชันของเราเนี่ยดีไซน์คุ้มค่าคุ้มราคาในทุกตารางนิ้วอย่างที่เฟิร์นบอกไปทางด้านต้นคลิปเลยนะคะและในห้องครัวเราก็ยังมีคนคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมเนาะมีในส่วนของฮูดดูดควันกับเตาแก๊สของฮาเฟเล่ให้นะคะและเรายังเพิ่มฟังก์ชันนะคะเพื่อความปลอดภัยกับผู้อยู่อาศัยนี่ค่ะก็คือบริเวณตรงนี้เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครดูบ้านดูคลิปของ QDHouse เนี่ยหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะคะก็คือเราได้มีการพูดถึงไปแล้วบางส่วนเนาะก็คือบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ในการใส่แก๊สเนาะก็บานปิดตรงนี้นะคะสามารถแบบทำให้ ถ้าเกิดว่าเตาแก๊สของเราเนี่ยมีล้อนะคะก็คือ เข็นเข้าไปได้เลยนะคะสะดวกสบายมากและด้านในนะเดี๋ยวให้อินเสิร์ตเอานะคะก็คือด้านในเนี่ยเรามีช่องระบายอากาศก็คือ กรณีถ้าเกิดว่าแก๊สรั่วอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยใช่ไหมคะอันนี้เราก็เพิ่มความปลอดภัยเนาะถ้าเกิดว่ามีแก๊สรั่วอะไรเงี้ยมันก็จะระบายออกไปด้านนอกมันก็จะไม่อัดอยู่บริเวณด้านใต้นี้อันนี้ก็จะเป็นความปลอดภัยแก่ผู้อยู่อาศัยนั่นเองนะคะถือว่าดีมากๆเลยเอาล่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของโซนนี้บ้างดีกว่านะคะตรงนี้ต้องขอบอกว่าเรามีซิงค์สองหลุมหนึ่งพักให้นะตรงนี้ก็มีในส่วนของหน้าต่างเล็กให้อีกนะอ่าและท่านผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของ มุ้งลวดนะคะต้องบอกว่ามุ้งลวดเนี่ยเรามีให้ทั้งหลังเลยนะเป็นมุ้งลวดหน้าต่างนะคะอ่าไหนๆเราก็พูดถึงมุ้งลวดละเรามาพูดในส่วนของของแถมมาตรฐานของโครงการดีกว่านะคะต้องขอบอกว่าโครงการของเรานะคะหนึ่งเนี่ยฟรีโอนกรรมสิทธิ์เท่าราคาซื้อขายฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟถังเก็บน้ำมุ้งลวดหน้าต่างสนามหญ้ารอบบ้านกระจกเทมเปอร์แล้วก็กำจัดปลวกให้ฟรีหนึ่งปีค่ะโอเคมาดูในส่วนของในครัวนะคะเราก็จะมีในส่วนของตู้แขวนสวยๆแบบนี้นะคะไว้เก็บจานชามหรือว่าเครื่องปรุงได้เยอะมากๆนะคะเป็นตู้แขวนยาวแบบนี้เลยโอเคก็ในส่วนของห้องครัวนะคะถือว่าฟังก์ชันหรือว่าดีไซน์เนี่ยครบครันมากๆเลยเดี๋ยวไปดูในส่วนของโซนซักล้างกันต่อค่ะ ออกประตูมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างนะคะ บริเวณนี้เลยนะคะ โซนซักล้างเราก็กว้างมากๆนะ ปูกระเบื้องให้นะคะ แล้วก็อยู่ในหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะมีในส่วนของ ปลั๊กท่อน้ำดีท่อน้ำเสียให้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าซื้อบ้านกับ QDHouse ของเราถือว่าจบมากๆ ไม่ต้องต่อเติมในส่วนของโซนซักล้างแล้วนะคะ โอเค ได้เวลาไปดูสวนด้านข้างกันแล้วนะคะ ตามมาเลย มาดูในส่วนของสวนข้างบ้านหรือว่าหลังบ้านกันต่อค่ะ นอกจากเราจะมีการแต่งสวนบริเวณด้านหน้าบ้านให้แล้วนะ ยังมีพื้นที่สวนบริเวณด้านหลังนะคะ จะเห็นได้ว่ากว้างมากอาจจะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการเดินเล่นนะของน้องหมาน้องแมว ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ บางคนอาจจะไม่มีลูกเนาะแต่ว่าเอ้ยเราอาจจะมีลูกเป็นน้องหมาน้องแมวก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เขามาวิ่งเล่นนะเดินเล่นในตอนเย็นก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครมีลูกนะ สามารถซื้อเรียกได้ว่าอะไรของเด็กเล่นนะคะ เอามาวางตรงนี้ก็ได้ก็คือเป็นพื้นที่ในการทำกิจกรรมกับครอบครัวเนาะหรือว่าใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการสังสรรค์นะอาจจะแฮงเอาท์กับเพื่อนตอนเย็นวันศุกร์วันเสาร์อะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะคะโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของตรงนี้ดีกว่าอ่านอกจากพื้นที่ตรงเมื่อกี้ก็ยังมีพื้นที่ตรงเนี้ยก็ยังมีพื้นที่อีกนะถือว่ากว้างกว้างมากๆเลยต้องบอกว่าหลังเนี้ยนะคะเป็นแปลงมุมที่มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะตรงนี้เราก็มีการแต่งสวนให้เล็กๆน้อยๆมีต้นสนมังกรนะคะเล็กๆให้แบบนี้เนาะมีรอยหินเล็กๆแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่ตรงเนี้ยสามารถใช้เป็นพื้นที่เพาะปลูกได้นะคะปลูกพืชผักสวนครัวหรือว่าจะใช้เป็นพื้นที่ในการแต่งสวนเพิ่มเติมนะก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้แล้วเมื่อกี้เราอยู่ห้องนอนตรงนี้ใช่ไหมคะหรือว่าห้องนอนสามมองออกมาเนาะก็ถือว่าเราได้เทควิวเต็มๆถ้าเกิดว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเราตกแต่งสวนเพิ่มเติมนะก็จะทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยสวยมากๆแล้วก็มองออกมานะคะก็วิวดีมากๆรู้สึกดีมากๆเช่นกันค่ะบางคนถามว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมีไว้เพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวให้อินเสิร์ตแบบภาพเต็มๆแล้วกันนะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นยังไงนะต้องบอกว่าคนออกแบบดีไซน์เขาก็แบบอุ้ยดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาจะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่สำหรับวางชิงช้านะเออใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นวางไม้หินอ่อนก็ได้นะเดี๋ยวเนี้ยต้องบอกว่าเราจะมีของแถมให้ก็คือเป็นของแถมเป็นม้านั่งนะคะเป็นสีขาวหินอ่อนสวยๆนะเดี๋ยวให้อินเสิร์ตภาพนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีแถมให้ในพื้นที่ตรงนี้นะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่เอาหรือว่าอาจจะย้ายถ้าเกิดว่าเราแถมไปเนาะอาจจะย้ายไปพื้นที่ตรงนู้นก็ได้แล้วสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้วางชิงช้าหรือว่า เป็นพื้นที่กิจกรรมก็แล้วแต่นะคะ ออกกำลังกายเต้นแอโรบิกนะคะ หรือว่าเล่นโยคะก็ได้ถ้าเกิดว่ายามเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ยังได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตอนกลางวันก็อาจจะร้อนหน่อยนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงก็คือจะเห็นได้ว่าเราก็ยังมีในส่วนของไม้ประธานนะคะ แล้วก็ไม้รั้วก็คือไม้เป็นไทรเกาหลีให้เหมือนเดิมในส่วนของฝั่งนี้นะ เดี๋ยวให้อินเสิร์ตภาพเอานะคะอ่าก็ถือว่าหลังเนี้ยฟังก์ชันเนี่ยสวยมากๆ ตัวบ้านสวยดีไซน์ออกแบบก็ลงตัวมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าหลังเนี้ยดีสุดๆเลยเฟิร์นแนะนำหลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะไปสรุปข้อมูลของหลังนี้อีกทีค่ะ ไปกันเลย บ้านเดี่ยวแปลงมุมในสุดหลังนี้นะคะ ไม่ได้มีดีเพียงแค่พื้นที่สวนเยอะ หรือฟังก์ชันลงตัวทุกกิจกรรมเท่านั้น แต่มันคือความคุ้มค่าที่หาได้ยากมากๆ ในทำเลที่ใกล้เมืองขนาดนี้ และมีความเงียบสงบเป็นส่วนตัวบรรยากาศก็ดี และดีไซน์ที่ออกแบบมาให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าทุกตารางนิ้ว ขนาดที่ดินกว่า หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางวาเป็นแปลงมุมและพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ในราคาสุดคุ้มเพียงแค่ สองจุดสี่ห้า ล้านบาทเท่านั้น หากใครนะคะสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่านัดชมเนี่ยสามารถโทรหรือแอดไลน์เบอร์เฟิร์นได้เลยที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ค่ะสำหรับวันนี้เฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ เลือกแบบบ้านแล้วร่วมสร้างบนที่ดินที่คุณพอใจในราคาที่คุณจ่ายได้ค่ะ
อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดีๆ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ